มาแล้วครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม White Mirror นะครับซึ่งอย่างที่ ได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะครับเราก็จะมา บุกบ้านร้างหลังนี้กันนะซึ่งบ้านร้างหลังนี้นั้น เราไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงโอเค ตัว X โอ้โหต้องไปหากุญแจอุ้ยแม่งตกใจ เสียงอีกา เสียงรองเท้านี่ดังชัดเจนมากเลยนะครับ เดินเอาทางนี้ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วเข้าหน้าบ้านไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค กี้นี้จากจดหมายของมาร์ติน ซึ่งทิ้งจดหมายไว้ก่อนที่จะออกจากบ้าน จะร้องทำไมวะเนี่ยอีกา อีกา อย่าส่งเสียงดังตกใจ เข้าไป ส่องก็ไม่เห็นอะไรในตัวบ้านเลย โอเค ดอล็อกต้องการกุญแจกดตัว F การกุญแจ โอ้โห มีใบประกาศจับค่าหัวด้วย บรรยากาศของบ้านหลังนี้นี่ก็ครึมๆนะ กดตัว F โอ้เปิดประตูอันนี้เข้าทางหลังบ้านนี้เนี่ยโอ้โหแล้วทางแยกแบบนี้ เขาบอกว่าขวาลายซ้ายดีแต่ว่าเราจะไปตรงกลางมีรอยเลือด เฮ้ยกุญแจ โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอง่ายขนาดนี้ เดี๋ยวต้องไปสำรวจฝั่งนี้กันทำไมมันมืดแถววะ อ้าว โธ่ไม่มีอะไร อ๋อทางขวานี่ครับมีทางเดิน เข้าไปอุ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย อ๋อก็เห็ด ตกใจหมด โอเคอากาศครึมๆโอ้มีใบประกาศจับข้างหัวของคนนี้อีกแล้วครับ เขาชื่ออะไรเนี่ยบัตแคสซิส เดี๋ยว ว่าไม่ใช่แล้วทางเนี้ยมันครึมไปนะ บรรยากาศมันจะมืดมิดไป เดี๋ยวเราต้องเอากุญแจเนี่ยไปเปิดที่ข้างล่างแน่นอนครับ เราจะเข้าไปดูว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มีอะไรอยู่หรือเปล่า โอเค กดตัว F โอ้ยเปิดประตูเข้าไปแล้ว เจออะไรหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้เปิดสวิตช์อ้าว อ๋อนี่คือสวิตช์ไฟเลยเนี่ย อุ้ย เอาแล้ว ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้พบกับพลังงานบางอย่าง เฮ้ยปิดประตูเอง อุ้ยกูไม่อยากออกไปเลยเจออะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ลุกขนปลองกันเลยทีเดียว รีบไปดีกว่าจำเลยจำเลย เมื่อกี้เราเปิดสวิตช์ไปแล้วเนี่ยมันจะต้องไปดูที่หน้าบ้านก่อน โอ้โหแล้วเสียงรองเท้ามันเดินเสียงดังมากเอาเฮ้ยเสียงอะไรวะ อ๋ออุ้ย ชิบหายนะครับ อะไร อะไรเสียงอะไรอ๋อเปิดประตูบ้านโอ้โหแล้วทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ มันมืดเกินน่ะ อ๋อตัดฉาก F1 ในเกมกดตัว M เพื่อดู Diary Object อ๋อกดตัว M เพื่อดูquest ที่มาให้ครับกด F1 เพื่อที่จะเซฟเกมหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเข้ามาในบ้านแล้ว นี่คือบ้านของมาร์ตินหรือเปล่า โอเคมีรูปเขาด้วย กดตัว F ก่อน โอเค เมื่อเข้ามาในเมื่อมีกุญแจเนี่ยเข้ามาในนี้แล้ว ก็จะพบว่า มีแสงไฟอยู่ หาแสงไฟ ให้ไปตามแสงไฟอ่ะนี่กดตัวเองทำอะไรวะเนี่ยนี่คือโอ้โหนี่ทางเข้าบ้านใช่ไหมเนี่ย ให้ตายโอ้โหตกใจนึกว่าใครยืนอยู่ อย่ามองตาได้ไหม อ้าวกดตัว M กดตัว M อ๋อโอเคเช็ค quest ก่อนครับโอเค check out the door in the bedroom ไปที่ห้องนอนไปเอากุญแจ เพื่อออกไปเอากุญแจที่ห้องนอนเอากุญแจในบ้านแล้วก็ กิน something ดื่มน้ำแล้วก็นอนหลับ ให้เรานอนหลับ นี่กูนอนทำไมวะบ้านหลังเนี้ยบ้านใครก็ไม่รู้บ้านกูก็ไม่ใช่ให้ตายเถอะ มันให้เราดื่มน้ำครับ ดื่มน้ำที่ว่าเนี่ยมันน้ำอะไรตรงนี้หรือเปล่า อ๋อก็ดื่มน้ำตรงนี้ เฮ้ย โหสดน้ำซะนี่หิวขนาดนี้เลยเลยเนี่ย โอ๊ยอุ้ยชิบหายแล้วเขินอ๋อเขินเกิดอาการเขินเขินหน้าแดง เขินหน้าแดง โอ้โห ทางธรรมดาก็เดินยากจะตายเลยครับ โอ้โหเสียงเดินขึ้นเดินลงบันไดนี่ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องสยองขวัญ อย่างรุนแรง ในการเข้าบ้านร้าง อันนี้มีอะไร โอเคนะ เข้าไปที่ห้องนอนใช่ไหม นอนอ่ะ เอาหายเขินแล้วเหรอ โอเคครับสิ่งที่เราจะมาเนี่ย mission แรกเนี่ยเราทำไปแล้วนะก็คือการดื่มน้ำเราต้องมาที่ห้องนอน What the fuck เดินเข้ามาไม่ทันไรเสียงนาฬิกาปลุก ใครตื่นหรือเปล่า โอ้ยชิบหายแล้วตอนนี้ โอ้ เจอไดอารี่โอเคไปเก็บก่อนอ่านก่อน The Mirror กระจก ประตูไม่สามารถเปิดออกได้ วันหนึ่ง เข้าไปที่ อะไรวะเนี่ย Special the door Speed Breaking โอ้โหมาตินทำไมคุณต้อง มาตินมึง ทำไมต้องสร้างอะไรที่มันขนาดนี้เนี่ย บอกว่ามันจะมีกระจกอยู่บานหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะ ไปดัง ไปยังสถานที่ต่อไปต้องมีกระจก ไปห้องที่มีกระจกเลย ห้องที่มีกระจกห้องนี้หรือเปล่าวะอ่ะประตูเปิดไม่ได้เนี่ยจาน โอ้แล้วจานให้กูไปไหนวะเนี่ยอ๋อจะบอกว่าขึ้นไปอ๋อได้สำรวจรูปปั้นเลย จะดู quest อีกทีนี้ โอเคไปเช็คที่ bedroom เสร็จแล้วมีกุญแจ กุญแจทางด้านซ้ายมือของบ้านซ้ายมือ กุญแจอยู่ทางซ้ายมือ อ๋อนั่นเราไปเอามาแล้วนี่ว่ากุญแจ อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเค ไปเปิดประตู ก็ เปิดประตูเปิดออกดูอ๋อจักรยาน ทำไมใครเอาจักรยานมาปั่นในนี้เนี่ยอย่าบอกนะ เอาไม่มีอะไรเว้ย โอ้ประตูล็อก ประตูล็อกนะจ๊ะประตูล็อกนะจ๊ะ โอเค ในนี้เนี่ย ก็ทำไม มัน ห้องตันนี่หว่า นี่มันพอๆกับซอยตันเลยเนี่ย โอเคเราต้องหากุญแจเพื่อจะเปิดประตูบานนี้ ซึ่งประตู กุญแจ ประตูอ้าว มัน ไม่มีให้เก็บเลยครับ ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยหนังสือโอเคเดี๋ยวเราไปอุ้ยอย่าวิ่งเสียงดังสิโอ้โห ไม่ได้ไม่วิ่งก็ไม่ได้ต้องทำเวลาแล้ว โอเคมันล็อกอยู่นะ โอเคกุญแจเนี่ยมันอยู่ทาง เล็บซ้ายไล้ขวามันอยู่ทางซ้ายเอ้ยมือเสียงอะไรวะโอ้โหกูเดินขึ้นบันไดกูตกใจแล้วเลยนี่ให้ตายเถอะ กุญแจบ้านของคุณอยู่ไหนครับ แล้วเนื้อเรื่องก็ไม่ได้อ่านด้วยว่าเขามาสำรวจบ้านนี้เพราะอะไร แล้วทำไมเข้าไปไม่ได้วันนี้ มันติดอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคออกได้แล้วแหมเมื่อกี้ตกใจหมด อ๋อแล้ว มันต้องหากุญแจอีกหนึ่งดอก รูปปั้นรูปนี้ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวเราดู quest ก่อน มันให้ไปที่ห้องนอนอะ ห้องนอนไปยังไงวะเนี่ย ต้องสำรวจอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเดินขึ้นบันไดเดินลงบันไดทีนี้ก็สะดุ้งไปทีหนึ่ง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเปียโน อ๋อต้องเล่นเปียโนด้วยเหรอ อะไรอ่ะคืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวขออ่านอีกทีนี้ อ๋อเขาให้เรานอน เฮ้ยเดี๋ยวต้องอ่านแถบขวาดิ โอเคบ้านนี้หลังมันใหญ่มากมาติน ทิ้ง งานเอาไว้ให้เราเนี่ยเข้ามามันมีปริศนาบางอย่างหนึ่ง ปิดดีครับ โอ้โห กุญจูกุญจากุญแจเจอสักที โอเคในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถเจอกุญแจซึ่งกุญแจเนี่ยมันก็วางอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ที่แรกแล้ว หาไม่เจอเองให้ตายเถอะ บ้านหลังนี้นี่มันเป็นบ้านไม้ เราก็ลืมไป โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ โอ้เดินขึ้นบันไดทีก็ขนลุกที โอ้จักรยานอยู่ที่เดิม แสดงว่าไม่มีตัวอะไรคนออกมา โอเคเปิดกุญแจ เปิดกุญแจเปิดเสียงดังเลย ไป อ้าวนอนโอ้หลับฝันดี โอเคครับ เดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่ง หลังจากที่เราได้หากุญแจแล้วก็เข้ามานอน พักผ่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า